สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step Geek นะครับรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงเพราะว่าเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวกนั่นเองนะฮะวันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy J7 Core นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นซีรีส์กลางๆที่ออกมานั่นเองนะฮะต่อจาก J7 Pro เลยนะครับรุ่นถัดมาเลยออกแบบต่อๆกันเลยคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่า J7 Core นั้นมันคืออะไรนะฮะ J7 เนี่ยก็คือ J7 ก็รู้อยู่แล้วเป็นซีรีส์กลางตัวท็อปของซีรีส์กลางของเขานะฮะแต่ว่าตัว J7 Pro เนี่ยจะดีกว่านะเพราะว่า Pro ก็คือ Pro อ่ะคุณ Professional แต่ประเด็นคือไอ้คำว่า Core เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยไม่รู้จริงๆนะฮะบางคนถามพี่ว่า J7 Core แปลว่าอะไรครับพี่อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆอาจจะเป็น J7 แกนกลาง 7 อันไม่ใช่แน่ๆหรือจะเป็น CPU 7 Core ไม่มีใครทำ CPU 7 Core แน่นอนนะฮะหรือว่าจะมี Core 7 Core เลยนะ ก็ไม่น่าใช่อีกไม่น่าใช่อีกเหมือนกันไม่รู้จริงๆไม่รู้จะถามมันทำไมด้วยนะงั้นเราข้ามไป และนี่คือสิ่งที่อยู่ในกล่องนั่นเองฮะแถวนั้นนะฮะต้องบอกว่าตัวเครื่องนั้นออกไปแล้วแน่นอนฮะถ้าไม่ออกไปแล้วผมจะรีวิวยังไงครับคุณพี่น้องครับ นะฮะเรามาดูข้างในดีกว่าถึงว่ามีอะไรบ้างแน่นี่ไง ทุกคนพูดพร้อมๆกันนี่คือคู่มือที่เรา อ่านกันเป็นประจำนะฮะเชื่อว่าทุกคนนั้นพูดกันอยู่หน้าจอหมดนะฮะสนุกสนุกนะร่วมกันเป็นแค่การแซวเล่นๆเฉยๆนะบางคนอย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากนะฮะกินเรื่องเล่นมันต้องแยกให้ออกนะฮะก็เป็นคู่มือนั่นแหละ Quick Start Guide เองนะฮะที่เราอ่านกันเป็นประจำนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ภายในเครื่องอันนี้ก็คือปกติอยู่แล้วก็จะมีหัวชาร์จนั่นเองนะฮะแล้วก็หูฟังนะฮะเป็นแบบ earbud นะฮะไม่ได้เป็นแบบ in ear ดีใจมากดีใจสุดๆเลยที่ไม่เป็นไอจุกยางนั่นน่ะนะปกติส่วนตัวไม่ชอบใครใช้ต่อก็อีนิดนึงด้วยเอาจริงนะแล้วก็นี่เป็น USB นะฮะแล้วก็นี่ก็คือที่ชาร์จนั่นเองนะซึ่งแน่นอนว่าซีรีส์ J คงไม่อาจหาญใส่ Quick Charge มาหรอกฮะเดี๋ยวใส่ Quick Charge มาซีรีส์ A นี่จะหน้าสั่นกันไปแถวดังนั้นตัวนี้เป็นชาร์จปกติใช้คำว่าปกติแล้วกันนะฮะก็คือเป็นตัว5โวลต์ 1.55 นะฮะก็ธรรมดาเลยนะฮะไม่ได้ชาร์จเร็วอะไรนะตามนี้สำหรับ Galaxy J7 Core นะฮะตัวพลาสติกที่เขียนมาเนี่ยก็เขียนมาเลยว่ากล้องหลังเนี่ย13 ล้านพิกเซลนะฮะกล้องหน้าอยู่ที่5 ล้านพิกเซลนะใช้ Octa Core 1.6 ตัวนี้ก็คือเป็น CPU ตัวเดียวกับ J7 Pro แล้วก็ J7 Prime เลยนั่นเองนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งอีกันขนาดนั้นมันมีแบบว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันอาจจะดูน่าสนใจขึ้นนิดนึงคือตัวนี้มาพร้อมกับจอ HD นะฮะ Super AMOLED เท่านั้นเองดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะใช้ความละเอียดจอเนี่ยที่ต่ำกว่านะฮะต่ำกว่าตัวของ J7 Prime แล้วก็ J7 Pro ผลคือมันจะทำให้เครื่องเนี่ยหน่วงน้อยลงดังนั้นใครที่เป็นสาวกเกม อาจจะใจชื้นขึ้นมาได้นะหน้าตาเครื่องนะฮะของ J7 Core เนี่ยนะฮะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยทีเดียว 5.5 นิ้วข้างหลังเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดแน่นอนนะฮะลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝาหลังเนี่ยแกะออกมาได้นะฮะซึ่งวัสดุนะฮะของ Samsung เนี่ยก็คงจะเดาว่าใช้โพลีคาร์บอเนตเหมือนเดิม นะฮะแล้วก็เป็นรอยนิ้วมือเป็นยังไงฮะง่ายดาย นะก็อันนี้ก็เหนียวนิดนึงแต่อย่าไปหักเล่นนะไม่ใช่เรื่องที่มันต้องหักเล่นนะนี่ฮะตัวเครื่องโอ้โหดูดีมีชาติตระกูลมากจะถอดออกดีไหม ไม่ถอดดีกว่าเพราะเดี๋ยวเครื่องดับนะฮะใส่ได้2ซิมเลยแล้วก็ memory card เนี่ยอันนี้2ซิมอยู่นี่แล้วก็เมมอยู่นี้นะฮะ ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเลือกนะสามารถใส่ได้หมดเลยอันนี้ดีมากที่เลือกแบบไม่ใช่ hybrid slot นะฮะดีมากๆเลย slot <laughs> ออกเสียงเดี๋ยวนี้ติดนู่นติดนี่นิดนึงนะฮะอ่ะ ดูไปตามนี้ตัวเครื่องนะฮะด้านบนไม่มีรูอะไรเลยนั่นหมายความว่าอาจจะไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะฮะ อันนี้ก็มีสิ่งสำคัญเหมือนกันนะฮะแต่มันไม่มีไมโครโฟนปกติอยู่ที่รูนี้ฮะกลมๆแสดงว่าเครื่องนี้ไม่มีการตัดเสียงรบกวนเหรอเดาว่าไม่มีเดานะเดาบอกไว้ก่อนว่าเดาแต่ตามหลักมันน่าจะไม่มีนะเพราะถ้าดูจากนี้ก็ไม่น่ามีอ่ะฟัง 3.5 นะฮะเอาละฮะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะมีทีเด็ดอีกหนึ่งจุดด้วยก็คือการใช้แฟลชที่กล้องหน้านะฮะแล้วก็มีแฟลชที่กล้องหลังด้วยตัวปุ่มนี้จะไม่มีไฟนะฮะตัวพอเรา sign in ตัว อีเมลเราเข้าไปเนี่ยมันจะบอกเลยว่าคุณกำลังเข้าใช้ Galaxy J7 Neo นี่อาจจะเป็นอีกชื่อหนึ่งของ J7 Core ก็เป็นได้เอาละฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะตัวเครื่องนั้นดูโอเคมากนะฮะน้ำหนักกำลังใช้ได้ไม่หนักเลยไม่หนักเลยอยู่กลางๆแต่ก็ไม่ได้เบาจนเหมือนของเล่นจนเกินไปนักนะฮะตัว Spec นะฮะยังเลือกใช้ Octa Core นะฮะ Exynos นะฮะ7870นะฮะความเร็ว 1.6 เหมือนเดิมนะฮะใช้ CPU เป็นแบบ 8 แกนนะฮะแล้วก็การ์ดจอนั้นเลือกใช้ Mali T830 คือ Mali เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดจอที่เป็นอันดับ 2 ต่อจาก Adreno ของ Snapdragon เนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่มีไงมัน Snapdragon เขาไม่ได้ขาย Adreno ให้เจ้าอื่นนั้นก็เลยต้องใช้ Mali ไปนะฮะตัวนี้เลือกใช้ Mali T830 นะฮะก็ถือว่ากลางๆแล้วกันแต่ว่ามันจะต้องเล่นเกมได้ดีกว่าที่คิดระดับหนึ่งเพราะว่าความละเอียดจอมันลดลงหรือ HD ไงนะมันก็จะต้องเล่นดีกว่านิดนึงนะฮะสิ่งที่เราผิดหวังมากๆเลยของ J7 Core เนี่ยก็คือ เหมือนอันนี้ต้องบอกตรงว่าเราก็พูดในฐานะผู้บริโภคนะว่าทำไมไม่เรียนรู้เรื่องนี้สักทีนะฮะ เซนเซอร์ฮะ เมื่อคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า มันไม่มีเซนเซอร์ gyroscope ที่เอาไว้เล่น VR ไอ้นี่ยังไม่เท่าไหร่เพราะทุกคนคงไม่ได้ใช้ VR แต่ไอเซนเซอร์เข็มทิศไม่มีเนี่ยมันแปลว่าอะไร นะฮะแล้วก็เซนเซอร์วัดแสงก็ไม่มี นั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าคุณจะไม่สามารถปรับแสงอัตโนมัติได้นั่นเองนะฮะโอ้โหทำไมไม่ใส่อ่ะคือเราไม่เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ มันอารมณ์เหมือน J7 Prime แล้วก็ยัดจอ Super AMOLED เข้ามา ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ลดความละเอียดจอลงประมาณนี้นะ เหมือน J7 Prime ที่กล้องดีขึ้นนะฮะ แล้วก็น่าจะเล่นเกมด้วยนิดนึงด้วยเพราะว่าตัวความละเอียดจอเนี่ยมันลดลงนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมีโหมดหน้าจอนะฮะแบบ ให้เราเลือกอันนี้ก็คือเป็นแบบ จอ Super AMOLED เราทราบดีอยู่แล้ว ขอข้ามไปเขาจะมีโหมดตัวกรองแสงสีฟ้าฮะเขาบอกว่าแสงสีฟ้าเนี่ยทำลายตาเราเยอะมาก ปัจจุบันมือถือหลายๆรุ่นก็ใส่ไอตัวฟิลเตอร์นะฮะหรือว่าตัว Blue Light Filter Cut หรือว่าตัวกรองแสงสีฟ้าเนี่ยมาเกือบทุกยี่ห้อแล้ว Samsung ก็ใส่มาเช่นกันโอเคแต่เรารีวิวเราจะไม่ใส่นะฮะตัวธีมเนี่ยเลือกใช้แบบเหมือนพวกรุ่นใหญ่ๆเลยเหมือนพวก S8 เลยนะจะเห็นว่า มันดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะฮะมินิมอลขึ้นแล้วก็ดูเนียนตามากขึ้นแต่ว่าก็ยังมีสีสันที่ดูสวยงามอยู่นะฮะคือมันไม่ได้มินิมอลจนจืดไปหมดนะฮะอย่างเช่นคุณดูอย่างโลโก้โทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นรูปง่ายๆและเป็นเส้นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เขาเรียก minimal style นะฮะก็เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันฮะแล้วก็ได้รับการยอมรับมากในวงการออกแบบว่ามันค่อนข้างดูดีนะฮะในราคานี้เนี่ยนะฮะตัว J7 Core เนี่ยจะให้ ROM มาเพียงแค่16 กิกเท่านั้นนะฮะถือว่าให้มาไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังเพิ่ม Memory Card ได้โดยไม่ต้องเลือกซิม 2 อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะฮะ มี จริงๆฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับที่เราแบบเห็นกันอยู่ใน Samsung ทั่วๆไปแล้ว Multi Window อันนี้เดี๋ยวเราได้คุยกันแน่นอนนะฮะแล้วก็มี การสร้าง2บัญชีผู้ใช้ในเดียวกันฮะก็คือเหมือนกับการโคลนแอปขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ปัจจุบันก็ใช้กันเยอะเพราะว่าหลายๆคนไม่อยากมีมือถือเครื่องที่2แล้วอยากใช้เครื่องเดียวนะฮะ Facebook ก็สามารถที่จะโคลนขึ้นมานะฮะเป็นอีกหนึ่งอันให้เราได้นะฮะ นี่ฮะตะแดนมาแล้วอ่ะหน่วงยังไงก็ไว้อย่างนั้นเลยละกันให้รู้กันเลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มเรื่องที่1กันเลยดีกว่าเนาะเรื่องของกล้องถ่ายภาพกล้องถ่ายภาพของตัวนี้นั้นอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้คำว่าใช้ได้ก็คือใช้ได้ กล้องหลังเนี่ยก็ ถือว่าโฟกัสได้ค่อนข้างไวพอสมควรนะฮะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้งานทั่วๆไปบางคนจะบอกว่ามือถือแค่ 6-7 พันพี่จะเอาอะไรเยอะแยะนะคือมันก็ต้องมีความคาดหวังระดับหนึ่งนะอะแต่ก็ตามเหตุตามผลนะ 6-7 พันพอเราเข้าไปดูการตั้งค่าต่างๆเนี่ยนะฮะของกล้องตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะอัดได้สูงสุดแบบ Full HD ด้วยนะฮะแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะฮะเป็นขนาดแบบ 4:3 แล้วก็กล้องหน้าก็อัดแบบ Full HD ได้เช่นกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงโหมดต่างๆนะฮะเมื่อเลื่อนไปทางซ้ายนะก็จะมีโหมด Professional นะฮะแล้วก็มี HDR Rich Tone ด้วยรวมถึงการถ่ายต่อเนื่องนะฮะกีฬานี่ก็คือเหมือนแบบเราต้องการจะหยุดภาพที่มันเร็วๆนะฮะ แล้วเราก็หยุดโป๊ะอย่างเงี้ยอันนี้แต่ว่าแสงต้องเยอะจริงๆนะไม่ทำในที่มืดๆมันไม่ดีแน่นอนนะ เลื่อนไปทางขวานะฮะก็จะมีฟิลเตอร์นะฮะฟิลเตอร์ให้เราเล่นหลากหลายก็สีก็ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้ร่วมกันก็บอกแล้วว่าคือแอปอะไรก็มีโลโก้เขาขึ้นมาให้ดูนะ โดยส่วนตัวเนี่ยเราว่าโหมด Pro ก็ เหมือนไม่มีก็ได้อะคือไม่มีก็ได้จริงๆมันเหมือนแค่การลดค่า ISO ลงให้มันน้อยๆจะได้ noise ไม่เยอะเท่านั้นเอง Speed Shutter ไม่มีนะ ระบบระยะโฟกัสไม่มีนะ คือโหมด Pro เนี่ยไม่มีก็ได้นะไม่มีก็ได้ อ่ะแต่ว่าโหมด auto เขาก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายกล้องหลังกันนี่คือที่ถ่ายมาเมื่อวานนะฮะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า white balance ก็ยังดูหม่นๆอยู่คือถ่ายที่แบบสว่าง แต่ว่าพอภาพที่ออกมามันดูแบบมืดๆหม่นๆหน่อยอ่ะประมาณนี้นะฮะ นี่ถ่ายที่สว่างแต่ออกมาแล้วมันแบบหม่นๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวตัวอย่างภาพถ่ายไปดูตอนท้ายคลิปมันมีอยู่แล้วแหละนะไม่ต้องห่วงนะฮะแต่ว่าอันนี้พูดให้ฟังก่อน กล้องหน้าสำหรับตัวกล้องหน้าเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่รู้สึกผิดหวังจริงๆก็คือสีมันเพี้ยนนะฮะอย่างเช่นปากของณดุจเนี่ยวันนี้ทาลิปสีชมพูแบบ ชมพูชมพูชมพูแบบ pink แบบ pinky เลยอะชมพูมากแต่ว่าคุณจะเห็นเลยว่าจากกล้องที่คุณเห็นเนี่ยปากณดุจออกเป็นสีม่วงนะฮะอันเนี้ยสีกล้องหน้ามันออกหม่นๆตุ่นๆแล้วสุดท้ายคือสีมันเพี้ยน และพอถ่ายออกมาก็เพี้ยนเหมือนกันแต่ถามว่าชัดไหม ก็ชัดอยู่ถามว่าเนียนไหมสำหรับโหมด Beauty ก็เนียนอยู่ก็ได้อยู่แต่ว่าสีมันเพี้ยนก็คือสีมันเพี้ยนจริงๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายว่ามันเพี้ยนจริงหรือเปล่าสำหรับกล้องหน้าอย่างกล้องหน้ารูปนี้ถ่ายกับน้องหมานะฮะจะให้ดูเลยว่าปากเนี่ยกลายเป็นสีม่วงไปเลย บางคนบอกว่าพี่มันอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าเอางี้อันนี้ดูอันนี้ยังชมพูอยู่ อันนี้ปากชมพูอยู่แต่ว่าถ้าให้เทียบก็คือมันยังออกตุ่นๆม่วงๆอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวนะดูให้ดูอันนี้คือกล้องอีกเครื่องนึงนะฮะจะเห็นว่าปากเนี่ยมันเป็นสีชมพูแบบนี้คือมันชมพูจริงๆ พิงกี้ก็คือชมพูแบบ ชมพูชมพู นะฮะแต่ว่าตัว J7 Core เนี่ยมันไม่ได้แบบออกมาเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเพี้ยนเยอะ แต่ก็มันก็เพี้ยนอะโอเคนะเดี๋ยวไปลองถ่ายดูที่ศูนย์ข้างบ้านคุณก็จะรู้แต่ถามว่าชัดไหมก็ถือว่าชัดดีนะฮะส่วนตัวเราก็ถือว่าพอใจกับมือถือราคานี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับกล้องหน้าถือว่าโอเคอยู่แน่นอนครับว่าอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้ก็คือ Android 7.0 นั้นเราสามารถที่จะแบ่ง2หน้าจอได้นะฮะเวลาเราที่แบบ เราแบ่ง2หน้าจอปุ๊บขึ้นไปก็อย่างนี้นะวิธีทำกดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วเราก็เลือกเอานะว่าจะทำอะไรก็จะเป็นเล่นเกมนี่ใช้ไม่ได้เนี่ยมันจะแบบมันจะไม่ได้ทุกแอปอะถึงจะเป็น Android 7 ก็ตามก็จะมีแค่บางแอปที่แบบทำได้นะฮะ คือนูเบียมันจะเปิด2เกมได้เลยใช่ปะล่ะแต่ว่านี้มันไม่ได้ไง นะฮะเอาเลยเดีย เอานี่แหละ <laughs> เข้าเว็บไซต์ไปได้ นะ ทำไมอะ โอเค อ่านเว็บไปดูแผนที่ไปแล้วกันนะเผื่อหาทางเที่ยวอะไรก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมนะฮะสองหน้าจอก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นกันนะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเหมือนกันที่อยากให้ทุกคนนั้นเก็บไว้พิจารณาด้วยสำหรับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่คนถามถึงเยอะและ Samsung ก็ใส่มาให้ด้วยนะ คราวนี้เรามาดูเรื่องอื่นกันต่อดีกว่านะสำหรับเรื่องกล้องนั้นผ่านไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเรื่องของเกมบ้างแล้วคนนั้นอยากรู้มากเลยว่าเกมจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเมื่อเราเล่นนะฮะอยู่บนจอ HD นะฮะตัวนี้ตัวเกม Launcher ก็ยังมีอยู่นะฮะก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามที่เราเคยรู้จักกันมาใน Samsung เลยสำหรับเกม Launcher นะฮะก็อันนี้จะลองจากเกมมาตรฐานก่อนเล่นพร้อมกันเลยเพราะว่าน่าดุดโหลดไว้ไม่ได้เล่นแต่ว่าจะบอกเลยว่าพอเราอ่าน Spec ได้เนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันน่าจะไหลลื่นมากกว่าแน่นอนก็ ดูแล้วก็ลื่นไหลดีกว่าที่คิดนะฮะ นี่ฮะทุกคนจะเห็นเลยว่ามันต้องลื่นไหลกว่าแน่ๆล่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นจอ HD ไง จ้า ยิงไปก่อนพ่อสอนไว้ยิงก่อนได้เปรียบ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวตายหมดแล้วเหรอ เอาชิบเป๋ง โหดีนี้ท่านผู้นำเรียนรู้มีซ่อนนะฮะทุกคนจะเห็นเลยว่า มันไปได้ดีกว่าที่คิดเยอะสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะฮะแต่ว่า ใครที่ซีเรียสเรื่องเซ็นเซอร์เนี่ยก็อย่างที่พูดไป เซ็นเซอร์หลายๆอย่างไม่มีนะฮะโดยที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเยอะสุดก็คือคงเป็นเรื่องของเข็มทิศนะฮะที่มันไม่มี เอามา ฝึกเป็นคนมีน้ำใจ มีน้ำใจใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย เดี๋ยวคุณดูไม่มีแหลกเหลิกอะไรจอ HD กับ T830 ก็พอได้อยู่ ยังไง ดี โอเคผ่านเกมแรกนะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าลื่นไหลกว่าที่คิดเพราะว่าเป็นจอ HD เป็นอานิสงส์ที่ดีนะเกมนี้นะฮะเป็นเกมใหม่ Modern Combat นะฮะ versus นะฮะตัวนี้เนี่ย เมื่อลองเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะบอกเลยว่าอุปกรณ์ไม่รองรับแสดงว่า Spec ตัวนี้หรือว่า Exynos นะฮะหรือว่าไม่ก็การ์ดจอตัวนี้สักอย่างหนึ่ง จะไม่สามารถเล่นเกมใหม่ของเกม Loft ตัวนี้ได้ในเบื้องต้นในเวลานี้ อาจจะมีการอัปเดตมาแก้ไขในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่ได้แน่นอน Dead Trigger อันนี้ลื่นแน่นอนเล่นให้ดูแล้วเดี๋ยวลองเกมอื่นดู ROV นี่เล่นได้นะเล่นได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอาแบบเนียนตากริบๆเนี่ย มันคงไม่ขนาดนั้นแต่เล่นได้ไหมเล่นได้มา Order and Chaos บ้างจริงๆเกมนี้ก็เก่าแล้วแต่ก็ ใช้กราฟิกอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวมาลองดูเป็นยังไง วิหารผู้ให้กำเนิด ทำเสียงเหมือนแบบ เหมือนภาคหนังอะ วิหารผู้ให้กำเนิด ตัวเล็กเหลือเกินในวันนี้
Crusade comes
สงครามของเราจะสิ้นสุดลง
after years of searching.
หลังจากที่ค้นหามาหลายปีในสุดเราก็พบมันแล้ว
Ruins lies the temple house.
จะเล่าทำไมเนี่ย อ่ะ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะไหลลื่นกว่าที่คิดนะฮะ มีกระตุกบ้างนะมีกระตุกบ้าง ให้เกียร์ 6-7 พันด้วยนะฮะ จะมีกระตุกบ้างเล็กน้อย โอเคโอเค กระโดดสิคุณรออะไรกันอยู่ อะไร coming อ่านไม่ฟังไม่ทัน มองไม่เห็นด้วยไกลเหลือเกินอะไรอะ ไปที่วิหารเพื่อกำเนิดโอเค จำได้ว่าเคยเล่นแต่จะอ่านให้ฟัง ตายซะตายซะให้รู้รอด โอเคไหมก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะ โชเดงชงเทง จะมีปีศาจออกมาใช่ไหมตามสูตรเราเลย ก็ ความลื่นไหลก็ถือว่า โอเคอยู่นะฮะเล่นได้อยู่อ่ะมันคือมันเล่นได้อ่ะแต่เล่นได้ดีกว่า พวก CPU เดียวกันการ์ดจอเดียวกันแต่ว่าใช้จอ Full HD แน่นอนนะฮะ โอ้ไม่โดนใครเลยเสียใจ ตายเลยภายในดาบเดียว นี่ฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเรื่องการเล่นเกมก็จะเห็นว่าเล่นได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ขี้เกียจดูแล้วก็จะบอกว่ามันเล่นได้แต่ว่ามันไม่ได้แบบดีลื่นมากมายนักแต่ถือว่าเล่นได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะแน่นอนเพราะว่า อย่างที่พูดไปเมื่อไปจอ HD ปุ๊บ มันไหลลื่นกว่าที่คิดแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของจอภาพนะฮะแล้วก็เสียงของลำโพงนั่นเองนี่ฮะเสียงลำโพงก็ดังอยู่นะระดับหนึ่ง แต่ที่ประทับใจมากๆคืออย่างที่ทุกคนทราบว่า เนี่ยคือเป็นฉากที่มีสีดำเยอะพอเป็นจอพวก Super AMOLED ปุ๊บเนี่ยมันแสดงผลสีดำได้ดีกว่านะฮะ ก็เป็นจอ แบบ ที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามันจะสวยขนาดไหนเมื่อแบบเราแสดงผลสีดำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสวยแน่นอนเนี่ยฮะ เวลาดูพวก เนี้ย มันก็มีมิติขึ้น สวยงามมากๆนะฮะ คนนี้ตีกลองเก่งมากนะฮะฝากติดตามด้วยเก่งดี อ่ะ นะนี่คือเรื่องจอภาพต่างๆนั่นเองนะฮะ ต่อไปมาเรื่องของการนำทางบ้างนะฮะสำหรับ Google Maps ใครที่ต้องการจะซื้อไปเพื่อนำทางแล้วก็คุณเปลี่ยนความคิดนั้นได้เลยเนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีเข็มทิศนั่นหมายความว่าคุณจะไม่รู้ว่าคุณนั้นหันหน้าไปทางไหนบางคนอาจจะบอกว่าไม่สำคัญแต่มันโคตรสำคัญมากๆนึกภาพตอนที่นดุดอยู่ที่ญี่ปุ่น คุณหันหน้าเข้าหาอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่แบบคุณไม่รู้คุณเลยทำอะไรคุณต้องมานั่งเล็งเอาว่าอ๋อนี่ถนนนะต้องคิดว่าอ๋อนี่ถนนใช่ไหมอ๋อต้องไปทางนี้อ๋อตอนนี้ฉันหมุนมาทางนี้ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย ลำบากมากแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเข็มทิศเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตอนนี้เราหันหน้าไปทางไหนแล้วเราแค่หมุนโทรศัพท์ไปเราจะรู้เลยว่าโอเคตรงตามแผนที่เราต้องการหรือยังเข็มทิศคือสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการนำทางสำคัญจริงๆนะฮะดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ตรงนี้ก่อนว่าการที่มันไม่มีเข็มทิศคือมันไม่โอเคจริงๆนะสำหรับการนำทางแต่ถ้าจะถูไถไปก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับเราเราว่ามันไม่โอเคนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะก็จะมีทีเด็ดอื่นๆอย่างเช่นพวกฟีเจอร์ต่างๆที่ Samsung ให้มานะฮะก็ Galaxy Gift อะไรเงี้ยนี่เป็นแบบสิทธิพิเศษได้อยู่แล้วนะฮะตัวนี้จะมีวิทยุด้วยนะฮะก็สามารถฟังวิทยุแบบออฟไลน์ได้นะฮะคุณก็ไม่ต้องแบบใช้อินเทอร์เน็ตหลายๆคนก็ยังติดวิทยุอยู่อยากฟังพี่อ้อยพี่ชอตอยู่นะ Virgin Hits อะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่นะฮะหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆแบบพวก My Samsung อะไรเงี้ยที่มันเคยมีมันมีอยู่แล้วนะทุกอย่างแล้วก็ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของเราในความรู้สึกของเราเนี่ยนะฮะสำหรับตัว J7 Core ตัวนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าโอเคมันเหมือนการแก้ไขบางอย่างของ J7 Prime แล้วก็การแก้ไข อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามาใส่ไปเครื่องนี้แต่ว่าจุดอ่อนที่มันยังเกิดขึ้นอยู่มันก็ยังมีอย่างเช่นเซ็นเซอร์ที่มันแบบมีแค่3อันอะ คือมือถือแบบนี้มันควรจะมีเซ็นเซอร์มากกว่านี้อย่างน้อยๆคุณมันต้องมีเซ็นเซอร์วัดแสงจออะ light sensor อะไรพวกนี้มันควรจะมีใช่ไหมแต่มันก็ไม่มีไงมันไม่มีก็ไม่รู้ทำยังไงซึ่งมันควรจะมีหรือเข็มทิศที่มันควรจะมีมันก็ไม่มี <laughs> ซึ่งมันควรจะมีไง แล้วก็ตัวอื่นๆที่เรารู้สึกผิดหวังแล้วกันก็คงเป็นเรื่อง สีหน้ากล้องหน้ามากกว่าซึ่งจริงๆอย่างหลังๆ Samsung กล้องหน้าทำดีขึ้นมากเลยทีเดียวแต่ว่าตัวนี้สีออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเพี้ยนนิดนึงนะยังไงก็รอซอฟต์แวร์อัปเดตล่าสุดละกันอันนี้เพิ่งอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดไปนะมันแจ้งเตือนมาให้อัพก็อัพแล้วก็สีก็ยังดูตุ่นๆเพี้ยนๆอยู่บ้างนะฮะก็รอการแก้ไขหรืออัปเดตกันต่อไปละกันแล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่มีไมค์ตัดเสียงด้วยเท่าที่ดูไม่ผิดอันนี้ถ้าผิดแก้ไขได้นะบอกนะดูได้แต่ว่าเบื้องต้นแล้วว่ามันไม่มีนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบแปลกๆเหมือนกันส่วนข้อเด่นตัวนี้เนี่ยก็คือหนึ่งเลยแบตเตอรี่เนี่ย บอกก่อนว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยอยู่ทนอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ทนแบบมากมายนะอันนี้คือใช้มา2วันแล้วนะคือมันไม่ได้ทนแบบ อลังการมากแต่มันก็ถือว่าไม่ได้แย่มากแบบไม่ได้แบบไหลเป็นน้ำแบบโอ้ยหมดแบบไม่ต้องใช้ก็หมดแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่หรือว่าวางไว้เฉยแบตฉันหมดเลยอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะอันนี้ถือว่าทำได้ดี เพราะหลังๆ Samsung เองก็แก้โจทย์เรื่องแบตเตอรี่มาดีขึ้น จอชอบมาก การที่คุณเลือกใส่จอแบบ Super AMOLED ลงไปในซีรีส์ต่างๆเนี่ย มันทำให้มือถือคุณดูมีจุดเด่นชัดเจนเพราะว่าเทคโนโลยีนี้ Samsung ก็เหมือนกับยึดอยู่คนเดียวอยู่แล้วอ่ะแบบใช้อยู่มาแบบแทบจะเป็นคนเดียวอยู่แล้วพอมันเอามาใส่พวกรุ่นกลางๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูดีไปด้วยคือจอสวยก็ดูน่าซื้อขึ้นแล้วนะต้องบอกอย่างนั้นเลย อีกหนึ่งอย่างก็คือตัวนี้มีวิทยุให้เราใช้ด้วยอันนี้ก็คือค่อนข้างชอบเหมือนกันกล้องหลังพอใช้ได้เล่นเกมดีขึ้นนะฮะเล่นเกมดีขึ้นเลยอย่างเห็นได้ชัดนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ใครที่พอใจจะซื้อนะฮะก็ไปหาซื้อได้นะที่ร้านป้าข้างบ้านหรือจะซื้อกับเราก็ทำได้เช่นกันนะฮะแต่ว่า ตัวอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยถือว่าพูดจบแล้วนะดังนั้นก็เลือกให้ดีก่อนละกันว่าจะเลือกไปทำอะไรอะไรยังไงนะฮะอย่างน้อยๆ Samsung เนี่ยข้อดีก็หาเคสง่ายละ ฟิล์มกันรอยหาง่ายละหรือว่าเวลาเสียซ่อมง่ายละมันอุปอะไรค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือจุดเด่นอยู่แล้วของ Samsung เพราะว่ามือถือก็ขายดีอะพวกอะไรมันก็จะหาง่ายหน่อยนะสำหรับวันนี้นะดุดนะฮะแล้วก็รายการ StepGeek ต้องลำลาเพียงเท่านี้นะฮะและนี่คือ Galaxy J7 Core นั่นเองนะฮะใครที่อยากจะได้ตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะไปหาซื้อกันด้วยละกันนะสำหรับวันนี้นะดูต้องลำลาไปแล้วอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลของเราให้กับพวกเราด้านล่างด้วยนะจ๊ะจะได้ติดตามเรื่องใหม่ๆแล้วก็ข่าวสารใหม่ๆหรือว่าคลิปใหม่ๆจากพวกเราได้อย่างทันท่วงทีเช่นเดิมนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้นะดูต้องลำลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย นี่คือการถ่ายวิดีโอนะฮะของ SAMSUNG J7 Core นะฮะ จะพยายามซูมเข้าไปนะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ อ่ะประมาณนี้ ก็ดีอยู่นะคือ Samsung มันอัดวิดีโอค่อนข้างดีอ่ะ เข้าไปได้ไหมอ่ะกลัว อ่ะตามนี้นะชัดไหมอ่ะก็ชัดนะ กลัวกลัว กลัว
มันไม่ค่อยตอบไม่ค่อยดุหรอกนะลุงว่า
จริงเหรอกลัว
จริง
โอเค